ครับวันนี้เราจะมาตรวจเช็ครถกอล์ฟไฟฟ้านะครับผมของคุณทิวานะครับหรือว่าคุณหมอทิวานะครับผมที่ สวนผลไม้นะครับผมที่อำเภอ เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเราได้ เข้ามาถึงสวนคุณทิวานะครับผมหรือคุณหมอทิวานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาสอบถามช่างเอนะครับผมว่าการตรวจเช็คระยะรถไฟฟ้าครับผมมีอะไรบ้างครับผม
ครับ ก็จะมี 1 เดือน 5 เดือนนะครับ และ 12 เดือน ใน 1 เดือนแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะมาตรวจความ ตรวจเช็ครถไฟฟ้าลูกค้านะครับ รอบคันนะครับ ระบบช่วงล่าง ระบบไฟนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับฟิวส์นะครับ ระบบเบรกนะครับ การทำงานต่างๆของตัวรถนะครับ และสมรรถนะภาพ ในการขับขี่ของ ในการใช้งานของลูกค้านะครับ หลายๆอย่างนะครับ รวมกัน ตอนนี้เราก็จะเริ่มเช็คที่ระบบฟิวส์ก่อนนะครับ โอเคครับ ระบบฟิวส์นะครับ เราเช็คว่ามีการขาดของฟิวส์ไหมครับ ฟิวส์ทำงานปกตินะครับ ไม่มีขาด ครับ ตอนนี้ ทำการ test นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ว่ามีกี่โวลต์นะครับ ทีละ2ลูกนะครับ ตอนนี้ค่าก็อยู่ประมาณ 18 โวลต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ลูกละ 8 โวลต์ 8 8 16 นะครับ ก็ประมาณ 18 โวลต์แสดงว่าลูกค้าชาร์จเต็มที่แล้วนะครับ โอเค แบตเตอรี่อยู่ในสภาพปกติและสมบูรณ์
ครับตอนนี้เราจะมาทำการตรวจเช็ครถนะครับผมว่ารถจะทำงานปกติหรือเปล่าเราลองมาดูกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับช่างเอรถใช้งานปกติอยู่ป่ะครับเนี่ย
ครับโอเคเลยครับ สภาพโดยรวมนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ
อ๋อครับผม
ปกติครับ ลูกค้าใช้งานแบบทะนุถนอมนะครับ
ครับผม
เป็นการบำรุงรักษาอย่างหนึ่งที่ทำให้รถเรานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ใช้งานได้ คล่องตัวนะครับ
ครับผม
ปกติ
อันนี้คือเป็นมาตรฐานของการบริการของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เราได้ดูแลและแนะนำลูกค้านะครับ ในทุกขั้นตอนนะครับเพื่อ
ครับผม
การบำรุงรักษาที่ถูกต้องและไม่ให้ รถไฟฟ้าเราชำรุดและเสียหายนะครับ โอเคครับ
ครับหลังจากที่เราได้ตรวจเช็คบริการหลังการขายของรถกอล์ฟ SEV นะครับผมสยามของสยามรถไฟฟ้านะครับของคุณหมอที่วาอยู่ที่อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลัง จะตัดสินใจ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการบริการหลังการขายเราสามารถไปให้หาท่านทุกที่ครับผม แล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ 0898017887 ครับผมปลาครับผม ขอบคุณครับ